2 1 action
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะไม่บอกดีกว่าเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไรค่ะอ่ะ นี่เห็นป้ายข้างหลังไหมคะ ค่ายหอ at กาญจนบุรีคืออะไรกันแน่ ค่ายหอคืออะไรคะ เราอยากรู้ไหมคะไปดูกันดีกว่าว่าค่ายหอคืออะไรนะคะ ชึ้ง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
นี่ครับ ชื่อบึงครับ
ชื่อบึง บึงรู้จักค่ายหอไหมคะ
รู้จักครับ
อ๋อ ถ้าพูดถึงค่ายหอแล้วบึงจะนึกถึงอะไรคะ
รู้สึกคล้ายครอบครัวครับ
ทำไมต้องสนุกจังอยากได้อะครอบครัวอะไรอะคะ
ครอบครัวค่ายหอครับ
แล้วครอบครัวในความหมายของบึงนี่หมายถึงอะไรคะ
เมียครับ เอ้า
โอเคค่ะ สงสัยเขา ไอ้ค่ะนี่คือความหมายของมึงนะ ไอ้มึงโอเคค่ะ อันนี้คือ แล้ว ฮะแล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นเมียคะ
เพราะว่า รักมากครับ
แสดงว่าบึงอ่ะ ถ้าบึงมีเมียอ่ะบึงจะรักเมียมากนะคะ นี่บึงยังโสดอยู่ถ้าใครสนใจติดต่อบึงได้นะคะ โอเค คนถัดไปดีกว่าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเขากำลังยืนร้องเพลงกันอยู่เลยอ่ะ เพลงเพราะมากเลยนะคะ เอาใครคนถัดไปล่ะ <laughs> คนถัดไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เดียค่ะ
ชื่อเดีย เดียรู้จักค่ายหอไหมคะ
รู้จักค่ะ
ถ้าพูดถึงค่ายหอแล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเดียจะนึกถึงอะไร
คนกาก
คนกาก อะไรคือคนกากคะแอมไม่เข้าใจค่ะ อธิบายคำว่าคนกากด้วยค่ะทำไมถึงเข้าใจคิดว่าเป็นอย่างนั้นคะ
คล้ายๆกากหมูอ่ะ มันจะแข็งๆกรอบๆอร่อยดี
นี่แหละค่ะค่ายหอในนิยามของเดียนะคะ ถัดไปดีกว่าค่ะ คนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ่งค่ะ
ถ้าพูดถึงค่ายหอแล้ว พี่ยุ่งจะนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงคนสวยแล้วกัน <laughs> เคย
พี่ยุ่งจะนึกถึงคนสวยอะเขินอะ ทำไมพี่ยุ่งถึงคิดว่าพอพูดถึงค่ายหอแล้วพี่ยุ่งถึงคิดถึงคนสวยคะ
คนสวยอยู่เยอะค่ะเช่นพี่ไงคะ
พี่ยุ่งบอกว่าคนสวยเยอะๆเยอะๆเยอะเช่นพี่ยุ่งนะคะเอาซะพูดไม่ถูกเลยนะคะ พอพี่ยุ่งบอกว่าพี่ยุ่งสวยนี่เอาซะไปต่อไม่ถูกเลยนะคะ
ถ้าอยากพบคนสวยล่ะคะหรือว่าคุณอยากสวยล่ะคะก็มาที่ค่ายหอค่ะ
บางทีอาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนไม่อยากเข้าค่ายหอก็เพราะอย่างนี้นะคะ เราเท่านี้ไม่พอใช่ไหมคะ เราต้องไปดูกันต่อไปค่ะ ว่ามีใครที่สามารถให้คำนิยามของคำว่าค่ายหออีกบ้างค่ะอ่ะมามาตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่คะ เราจะไปรบกวนเขาหรือเปล่า แต่ไม่ค่ะ เราไม่แคร์และเราไม่สนค่ะ เฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เขาจริงจังกันอยู่มากๆเลยอะแต่ว่าไม่เราไม่แคร์ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าครับฟ้า
ถ้าพูดถึงค่ายหอแล้วฟ้าจะนึกถึงอะไรคะ
นึกถึง นึกถึงอะไรดีอะ
เอ้านึกถึงอะไรล่ะ
นึกไม่ออกอะ
เอ้า
สักอย่าง
นึกถึงเพื่อนครับเพื่อน เวลามาค่ายหอก็ได้เจอเพื่อนๆครับ
จริงๆนะจริงๆมันไม่ได้นึกถึงอย่างนี้หรอกมันเฟกมันแบบเอาหล่ออย่างเดียวอะเรามาดูคนถัดไปดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับโอ้
เรากลับกัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ใช่ก็ไหว
อะไรวะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลครับ
ใส่
โอเคโอเค
ผิดด้านพี่ผิดด้าน
อ๋อผิดด้านผิดด้าน ว่าไงครับมีอะไรป่ะครับ
ถ้านึกถึงค่ายหอถ้าพูดถึงค่ายหอที่เราจะนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงสาวๆครับ
มีด้วยเหรอพี่
สาวสาวสาวที่ร้อง
ไม่คือมันทำให้พี่รู้จักแบบ คือสาวที่ แบบว่า
ที่ไม่กล้องหน่อยมองกล้องหน้ากล้อง
รู้ <laughs> เอามองกล้องมองกล้อง ทำให้พี่รู้จักแบบ ผู้หญิงจริงๆอ่ะ เออที่เขาแบบเป็นคนดีจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะไม่ดีก็ตาม แต่ว่า <laughs> อย่างเช่นแอมเป็นตัวอย่างนี้นะครับ
ผู้หญิงปลอมๆบ้าแล้วผู้หญิงจริงๆเรามั่วจริงๆทุกคนก็เป็นผู้หญิง
<laughs> โอเค
สงสัยอะ แอมว่าพี่เราอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้หญิงปลอมๆมาก็ได้ก็เลยแค้นฝังใจนะคะอะไรเนี่ย โอเคทุกคนก็อาจจะสงสัยกันนะคะว่า อะไรทำไมถึงแต่ละคนพูดถึงคำว่าค่ายหอต่างกันทำไมถึงแบบเอ๊ะคนนู้นพูดว่านึกถึงผู้หญิงอีกคนนึงนึกถึงกากหมูอีกคนนึงถึงครอบครัว อาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรนี่ เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบกันนะคะนี่ตามมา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 อุ๊ย ตามมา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 ค่ะสองคนนี้อะไรก็ไม่รู้ค่ะไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็เมื่อยคอเองโอ้ยเหี้ยอะไรวะ นี่ค่ะ เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบของคำถามนี้นะคะก็คือ ค่ายหอแอดกาญจนบุรีวันที่ 8-19 ตุลาคม 2556 นะคะ มารับพวกเราจะเปิดรับสมัครกันที่หน้าสหกรณ์วันที่ 2-3 กันยาหรือสมัครได้ที่หน้าห้องค่ายที่นี่ที่แห่งนี้นะคะมารับสมัครมารับใบสมัครได้ที่นี่เลยค่ะอยู่ที่ตึกจำปาชั้น 1นะคะ แต่ว่าเราไปนะคะมันต้องมีค่าเดินทางค่าอะไรนู่นนี่นั่นเราขอสั้นๆง่ายๆนะคะค่าสมัคร300 บาทค่ะคุ้มมากจริงๆนะคะไปอยู่ตั้ง12 วัน300 บาทคือเราใช้ชีวิตที่ไหน300 บาทไม่ได้ค่ะไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ12 วันเท่านี้ดูอีกป้ายหนึ่งก็ได้นะคะสวยเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆความหมายก็ความหมายเดียวกันได้นะคะค่ายหอที่การวันที่18เอ้ยวันที่8ถึง19 ตุลาคมนะคะ รับสมัครวันที่ 2-3 กันยานะคะมารับสมัครได้ที่หน้าห้องค่ายเหมือนกันค่ะ300 บาทเท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวไปพบกับความสนุกหรือประสบการณ์ที่หลากหลายและแตกต่างและไม่เหมือนใครกันกับค่ายหอนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย
เอาไว้เล่นเพลงเหรอ